โอ้สาธุครับสาธุครับ
ตรงของท่านปู่ศิลา
ซื้อได้เจ็ดวันนะครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ฮานอย หวยลาว
อย่าพูดเดี๋ยวก็จะหาว่าชวนเล่น ไอ้พวกนี้ ถ่ายรูปไว้ ส่งลงในกลุ่มให้ลูกศิษย์ลูกหา
แสงไฟส่องไหล แสงไฟส่องไหล
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาทำน้ำมนต์ใหญ่ก็เอาไปเทใส่ในถังใหญ่ อ่า สารวัตรขยับนิดนึงครับ ขยับ เก็บ ขยับนิดนึง
ชอบเลย
โอเค ชัดเจน ชัดเจนนะนะ ชัดเจนนะนะ ชัดเจนนะนะ